พูดเยอะนะ เข้าตัวอ่านมาสองงวดนะครับ เข้ามาเก้างวดแล้ว งวดนี้ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันอีกนะครับ สวัสดีหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหกคนดูนะ ผมจะเปลี่ยนมุมกล้องแล้วนะครับ สามทุ่มเก้านาทีแล้วไวมาก ขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ อ่ารัฐบาลงวดนี้นะ ขอปิดแฟลชด้วยนะครับ <coughs> ตัวเด่นรัฐบาลงวดนี้ ใครพร้อมแล้วกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นสะพานบุญด้วยนะครับพี่ๆ เออ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญด้วยนะครับ แชร์ออกไปได้บุญเด้อ ใครแชร์ไม่ได้ผมก็ไม่ว่ากันนะครับ ใครแชร์ได้ก็แชร์ให้ผมด้วยนะ สวัสดี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คนดูนะครับ คืออะไรนี่ อีหยังวะ มันบอกว่าดูไม่ได้ งงมาก อ่ะ งวดนี้เด่นมาแล้ว มาแล้วลูกจ้า <laughs> ตัวเด่นนะ ใครมาตามเลขผมอ่ะ อันดับแรกอ่ะ มันจะต้องมีเด่นหลัก เป็นสี่ตัวนะครับ ซึ่งเป็นตัวเอาไปวินกันได้นะครับ เออเวลาเขียนในไอ้ iPad นี่เขียนไม่ค่อยสวยนะ เด่นหลักนะ งวดนี้อ่ะ รอดูนะครับ ว่าจะตรงใจกับพวกพี่ไหม งวดนี้นะ มีสอง มีสามนะครับ มีแปด มีเก้า อันนี้จะเป็นเลขเด่นนะ เด่นหลัก ใครมาตามก็จะรู้ว่ามันจะมีทุกๆ มันจะมีเด่นหลักทุกๆงวดนะครับ สามารถเอาไปจับเล่นได้เลยเก้านะครับ เหมือนเดิม สาม เก้ากับสามนะครับ จะเป็นตัวเด่น เก้ากับสามนะครับ ชอบตามก็ไม่ชอบพี่ก็ปล่อยผ่านนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าหวยมันจะออกตัวไหนอ่ะ ผมให้เป็นแค่แนวทางนะครับ แต่มันจะเขียนพอหรือเปล่านี่ อ่ะ ตัวแรกนะครับ ออกแล้วนะ ตัวแรกนะครับ เสียงใครอ่ะ
อืมยังไลฟ์อยู่
ใครอ่ะ
ไม่หนี
อืม
เขาเข้าเข้ามาดูเอกไลฟ์เข้าไม่ถูกก็ให้ให้
เก้าสอง เก้าสาม
อืม อืม
ดีครับ ตัวเด่นเก้านะชอบตัวไหนพี่ชอบตัวไหนกันบ้าง ผมก็ไม่รู้หรอกนะผมทำตามสูตรของผมนะครับผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าหวยมันจะออกตัวไหนผมก็ให้เป็นแค่แนวทางนะครับพี่ชอบตัวไหนกันบ้างเก้านะเก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปด ผมบอกเลยให้ระวังเก้าแปดนะเก้าแปดเนี่ยออกทีเผลอแน่นอนออกแน่นอนแต่ว่าไม่รู้จะออกตัวตอนไหนส่วนสามนะงวดนี้ สามสองครับให้ระวังสามสอง สามสี่ สามห้า แล้วก็สามแปด นี่นะ สามสอง งวดนี้มีแค่นี้ งวดนี้มีแค่นี้ โอ้ยผมเขียนผิดหมดเลย เอาใหม่ เขียนผิดพี่โทษที เขียนผิด เพราะว่ามันต้องมีตัวอัดด้วยเออมันต้องมีตัวอัด ในแล้วในเนี้ยมันตัวอัดมันต้องมาอยู่ข้างล่าง รอบนี้ตัวอัดมีสามตัวเหมือนเดิมนะครับเออมีมีสามหางเหมือนเดิม
อีอี
ฮะ
ชุดนี้เท่าไหร่นะ
ชุดนี้สี่เก้าเก้า
สี่เก้าเก้า
ใช่เข้าห้อง
สี่เก้าเก้าเข้าห้อง
พี่โทษทีครับมันผิด เอามาดูตัวอัด ตัวอัดครับตัวอัดจะอยู่ข้างล่างตัวอัดจะเป็นใช้สีสี สีม่วง โอ้วันนี้อะไรวะมือไม่ไปเลย <laughs> เขียนไม่ไปเลยพี่พี่มันเขียนยาก ตัวอัด ชอบตัวไหนพี่ก็ไปพิจารณาเอานะครับตัวอัดงวดนี้นะ ตัวอัดขอเป็นสีเขียว งวดนี้ตัวอัดไม่ให้สามตัวนี้แหละที่ปล่อยไปนะครับ ที่ผมปล่อยไปนะผมให้สามผมให้เน้นสองตัวนี้เหมือนเดิม อ่ะใครพร้อมจะเอาสองใครพร้อมจะเอาเลขสามตัวแล้วพี่กดหัวใจมารัวเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยมีแค่นี้ครับพี่งวดนี้รัฐบาลผมไม่แค่นี้นะครับต้องเป็นสีเขียวเท่านั้น เพราะว่าหวยออกวันจันทร์นะครับ จะต้องเป็นสีส้มนะครับสีสีส้มนะครับสีทอง ห้ามใช้สี แดง ผมขอเขียนบนนี้ก่อนแล้วกันนะมันเขียนไม่ถนัดพี่เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน ส่วนใหญ่คนใน YouTube จะดราม่านะครับว่าเอ้ยมองไม่เห็นโน่นนี่นั่นนะครับก็เขียนได้ที่ไหนล่ะ เออส่วนใหญ่คนใน YouTube จะดราม่านะครับว่า ทำไม มองไม่เห็นโน่นนี่นั่นนะเพราะมันเขียนยากไงเรา เดี๋ยวจะให้ดูครับแป๊บนึง ใครชอบจัดเลยอ่ะเดี๋ยวมีหางเม็ดหนึ่งเซอร์ไพรส์เอาพี่แคปครับรัฐบาลผมให้แค่นี้ แคปเลย เดี๋ยวผมจะทำเม็ดหนึ่งให้ ตัวนี้นะทีเด็ดตัวนี้แหละเจ้าอันแน่เจ้าอันแน่นอนตัวนี้ <coughs> ก็เป็นเลขสูตรนะครับเป็นเลขที่ผมคือเป็นเลขที่ผมชอบที่ผมคำนวณมาแล้วนะครับ <coughs> เอาพี่แคปไปครับ หนึ่งพันเก้าร้อย คนดูนะวันนี้พี่ๆคนไหนที่ดูแล้วอยากจะไปแบ่งปันเพื่อนก็แบ่งปันไปได้แชร์ไปได้นะครับไลฟ์นี้ไม่ลบนะครับเพราะไม่มีลิงก์ไม่ลบสามารถมาดูย้อนไล่เลยนะครับ เออเจ้ามือก็อั้นตั้งแต่วันนี้แหละครับ พี่ๆเอาไปใส่ YouTube ก็ตัดไปทำ YouTube ก็ใส่เครดิตให้ให้ผมด้วยนะครับเราไม่ว่ากันนะครับแบ่งปันกันได้นะครับเอางวดนี้เดี๋ยวผมจะเขียนให้เม็ดเดียวใครพร้อมจะเอาเม็ดเดียวแล้วพิมพ์คำว่าเม็ดเดียวรวยมา พิมพ์คำว่าเม็ดเดียวรวยมาครับ อย่าเพิ่งออกไปนะออกแล้วพี่อด ผมบอกพี่ก่อนนะพี่ออกไปพี่อดพี่พี่อดได้เม็ดเดียวนะผมจะทำเม็ดเพราะนี่มันมีแค่สามหางเห็นไหมมันมีสี่หางนะครับ เออมันมีสี่หางนะ แต่งวดนี้ผมบอกเลยทั้งเก้าทั้งสามอ่ะคือผมชอบทั้งสองตัวเลยครับเพราะสูตรมันชนกันที่สาม แต่เก้าอ่ะผมผมก็เสียดายนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็ขอเลือกฟันเก้าแล้วกันเออฟันตัวเม็ดเดียวนะครับ พร้อมแล้วกดหัวใจให้อีกหนึ่งรอบ เม็ดเดียวมาแล้วครับพี่เม็ดเดียวมาแล้วพอดีสามทุ่มครึ่งพอดี <coughs> สามทุ่มครึ่งมาดิ เม็ดเดียวครับกดหัวใจให้รัวๆอีกหนึ่งรอบครับพี่กดหัวใจรัวๆให้อีกหนึ่งรอบส่วนใครที่ ซี เอฟ ของมาโอนเงินมาเดี๋ยวผมไปดึงเข้ากลุ่มนะครับ ส่งของพรุ่งนี้นะครับ พิมพ์ขอบคุณคนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆงวดนี้ขอให้เรามีดวงร่วมกันขอให้รัฐบาลนะเข้าเป็นงวดที่สิบนะครับผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าหวยมันจะออกตัวไหนนะผมให้เป็นแค่แนวทางนะครับอ่ะ แคปครับ รัฐบาลงวดนี้เม็ดเดียวครับ ตามนี้เลยนะครับเห็นไหม เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูใน เห็นไหมครับ พี่แคปไปเลยนี่นี่คือรัฐบาลเม็ดเดียวนะครับ ไม่เห็นเอาข้างหลังครับ งวดนี้รัฐบาลเม็ดเดียวนะครับ เด่นเก้ากับเด่นสามนะครับขอฟันที่เก้าเม็ดเดียวให้หกสามเก้านะครับหกสามเก้านะครับจะเป็นเลขเม็ดเดียวนะครับถ้าพี่ชอบพี่ออกไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับตอนนี้ ใครที่ไม่ตอนนี้มันดึกแล้วนะครับพี่ไปหาซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ก็ได้นะครับของมังของไม่ใช่มังกรฟ้า ของกองสลากพัดหรือว่าจะเป็นหงทองลอตเตอรี่ก็ได้นะครับเอาพี่เม็ดเดียวนะครับ ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ หกสามเก้านะครับพี่พี่ ชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านเนี่ยเจ้ามือเจ้ามือรออั้นแล้วนะครับบอกเลยเจ้ามือเตรียมอั้นแล้วหนึ่งนะครับ เจ้ามือเตรียมอั้นแล้วหนึ่งอ่ะอีกรอบหนึ่งครับ อย่าอั้นหลายเด้ออย่าอั้นหลายแหง ให้คนได้ซื้อแน่ อย่าอั้นหลาย เจ้ามือขี่กาก สำนักไหนอั้นเยอะๆไม่ต้องไปเล่นนะครับไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปอุดหนุน